มา พัดลมไอน้ำมันสั่งยากสั่งเย็นอะไรมีแต่ของ pre-order เรามาทำแม่งเองเลยดีกว่า เรามีก้อนแผ่นเก่าๆจากเศษของฟาร์มไก่ เอาทิ้งขอเข้ามา มาลองทำดูดู เจาะกล่องโฟมนะครับ ก็ใส่ก้อนนี้ไว้ด้านในนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินน้ำนะครับ โอเค ผมจะใช้ลวดเสียบนะครับงอแบบนี้นะครับ แล้วก็งอฝั่งนี้นะครับ ที่ผมทำนี่สามารถ ไปทำเองกันได้เลยนะครับ อันนี้คือไม้แขวนเสื้อนะครับ <laughs> ปอกออก นี่นะครับส่วนด้านบนนี่ผมจะใช้ท่อ PVC นะครับ เพื่อที่จะให้น้ำสูบขึ้นไปแล้วก็หยดไหลผ่านนี้มา หลักการก็มีแค่นี้แหละครับมันมีอะไรมากมายหรอก ไว้เราทำออกมาได้สำคัญมันต้องมีก้อนอันนี้แหละให้ก้อนแพดนี่แหละ มาดูครับแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับผมคิดว่านะ พัดลมธรรมดาเนี่ยมันจะไม่เกิดแรงดูดมากเพราะ ใบพัดมันนะเนื่องจากใบพัดมันไม่ได้ออกแบบให้มาให้ดูดโดยเฉพาะนะครับ โอเคครับเราลองดูกันจะดีไม่ดีแค่ไหนก็ แต่มันก็คงจะดีกว่าพัดลมธรรมดาแน่นอนแหละครับ คันที่สำคัญนะครับต้องมีปั๊มน้ำด้วยนะครับนี่ ตัวนี้60 บาทนะครับเป็นปั๊ม AC จะให้ดีก็เป็นปั๊ม DC นะครับจะปลอดภัยกว่านะครับ เพราะเราทำใช้เองนะครับ DC ส่วนผมก็จะออกแบบใช้กับพัดลม DC นะครับ มันก็หมุนไม่แรงหรอกแต่ว่ามันน่าจะประหยัดลองดูกันครับจะดีไม่ดียังไงติดตามอีกที ท่อมีอะไรก็ใส่ไปครับนี่ก็เจาะรูนะครับ ยังไงก็ทำไปยังไงก็ได้ก็ให้มันเข้ากันได้นะครับ ใครมีแบบไหนก็ทำไปนะครับ นี่ก็จะเป็นพัดลม 12 โวลต์นะครับจากโซลาร์เซลล์นะครับ กับหัวมันนะครับ ใส่เข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็จะเป็น นี่ cooling pad นะครับ
จะใส่ไป
เอ้ยน้ำมันห่างไปหน่อยวะ ข้างหลังวะ
มันก็ซื้อหากัน
เราต้องเจาะเพิ่มไหมวะเนี่ย เขตเราต้องทำน้ำเพิ่มยังไง ไอ้ฝั่งนี้ได้แล้ว ฝั่งนี้ต้องเพิ่มอีก 3-4 รู
เข้าไป
โอเค
เข้าไปทำหัวฝอยๆเลย
อ้าว ตอนนี้กำลังใส่น้ำแข็งเพื่อไปทดสอบนะครับ ทำรูใส่น้ำแข็ง แสดงว่าทุกอย่างมีแค่ปั๊มน้ำกับก้อนแพดใช่ไหม นี่เป็นพัดลมโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์ของผม ก็จะเปิดได้ทั้งวัน ทั้งวันไม่พอเปิดทั้งคืนได้ด้วย ไม่หมด ที่น้ำลงไปน้ำเลือดเสียดาย ที่แมนใส่พัดลมไปน้ำเลย ก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งก้อนหนึ่ง มันถือไล่เนี่ย
คือเลยแบบนี้น่ะอันนี้คือเลย
เออมันต้องงี้สิวะ ไอพีทมาลอง เอ้ยมาไง มาไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
เต็มเลยอ่ะ
เฮ้ย
น้ำแข็งมันกองกันอยู่
เออช่างมันเดี๋ยวมันก็เย็นไปหมดนั่นแหละ นี่ครับ พัดลมโซล่าเซลล์ ไอน้ำ <laughs> ยังไม่มีใครทำไหมเลย
มีทุกมือยางไหม
ฝากกดติดตามหนองมั่งมีด้วยนะครับ สวัสดีครับ